ลพบุรี เจอริ้วหลายขบวนนะฮะ นี่ ดีเซลรางนะอาจจะมืดหน่อย C136 อัลสตอม ลพบุรีกรุงเทพนะฮะ ริ้วขบวนอะไรนะ302นะครับ ก็ตอนแรกทำมาเป็น301ออกลพบุรีแล้วนะครับไปจอดทีคอนวัน อีกรางหนึ่งเป็นดีเซลรางนะฮะมีขบวนอะไรมั่งไม่รู้303 304มั้ง แล้วก็317 318มั้ง ส่วนที่เห็นอยู่นี้เป็นริ้วรถชานเมือง จาก301เป็น302ในวันพรุ่งนี้นะครับ รถก็เสียเวลานิดหน่อย ลพบุรีเมืองลิง เดี๋ยวเราจะไหว้ ศาลเจ้าพ่อพระกาฬนะครับ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คนลพบุรีนับถือมาก นะครับ มีเด็กดีใจนะฮะแต่อยู่อีกฝั่งหนึ่ง นี่นะครับศาลเจ้าพ่อพระกาฬ ถ้าใครขอพรได้สิ่งไหนได้สิ่งนั้นเนี่ยนะครับต้องมาแก้บน นี่นะครับ